สวัสดีครับผมบอกกันแล้วครับผมกับช่องสมบัติชนะชาแนลครับผม วันนี้จะพามาหาอยู่หากินคือเก่าละคนหาอยู่หากินคนมักอยู่มากินวันนี้สิพาเฮ็ดหยังครับนี่ เห็นบ่ครับแหนะครับแหพาตึกแหครับ ตึกแหกันนี่แหละเห็นบ่ น้ำไหลน้ำขึ้นนี่ ฮะ ไปเลยครับลุยกันเลย ลุยกันเลยครับลุยกันเลย ฮะมาครับ เตรียมแหถึงยังเรียบร้อย เอาไปลง ตรวจจากกับบุ่มก่อน น้ำไหลๆปลาขึ้นนี่ละ ผมก็ให้ขึ้น งวดที่แล้วได้ปลายังกว่า ปลาตาตั้ม10 โลมองเดียวนี่ ปลาขึ้นครับขึ้นเนี่ย นี่แหพื้นเดียวนี่แหละครับ แหนี่แหละ แหพื้นนี่แหละจวด วานไปทั้งหนา ให้มันไหลลงพี่วานไปนี่นะครับนี่หมองน้ำวน ปลามันคือหมองน้ำวนนี่นะ น้ำไหลแห้งอยู่นี่อู้ดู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  มันปลาดิ จวดครับ เห็นป่ะ อู้วานผิดแล้วตรงวานทั้งตรงวานทั้งผีให้มันไหลลงมาพี่เนาะ อู้น้ำไหลแห้งนะครับ น้ำไหลแห้งน้ำไหลแห้ง ไปยืนพุ่นไหมกบปุ่ม เอาแรงครับ น้ำไหลแห้งนี่ น้ำไหลแห้ง กดท้ายหลุมน้ำถึงไปมุมหนึ่ง เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม ไม่คือตรงว่าน ทางนี้ให้มันไหลลงไปพี่เนาะ เอาไหมครับนี่ พอหันว่างแผนจิตซื้อน้ำ ท่วนน้ำ ท่วนน้ำท่วนน้ำวันเป็นเงี้ยท่วนน้ำมันก็แม่น จะได้จะถึกเนาะ นี่แหละครับวิถีชีวิต หาอยู่ให้กินตามธรรมชาติครับ คนบุคคลก็ว่าหม่องเก่า คือว่าเอาแต่หม่องเก่าเตี้ยสันอ๋อหม่องเก่ามันได้เนาะเห็นบ่สัน หม่องนี้มันได้ปลา มันได้ปลาหม่องนี้เขาก็จะไปตึกหม่องไม่อยู่บ่แม่นว่าให้ผมถามนี่ ปลาขึ้นหม่องนี้เป็นหมู่เป็นหมู่ เป็นหาเป็น10 โล เขาได้อยู่หม่องนี้เขาก็ต้องตึกต้องเอาอยู่หม่องนี้ นี่ครับ ลุยกันเลยนี่ละตรงนี้ละ จวด ปล่อยแหไหลไปบันครับเป็นบ่ ปล่อยแหไหลไปก็เพิ่น ต้องยางน้ำแห ไปแหลงน้ำจ้ะ นี่เห็นบ่ บ่ถือบ่นี้ที่บ่ถือบ่ได้ ตุ่มต่ำต่ำตุ่มต่ำตะลำตุ่มตุ่มโอ้น้ำลึกอยู่ดิ น้ำลึกอยู่ครับน้ำลึกอยู่ น้ำลึกอยู่ นี่สิพอดีเนี่ยเพราะบ้านพุ่นสิมาขึ้นมันสิมาลงนี่ เนี่ยปลาเขาเผามัน ตรวจจัดเต้นลง ปลาเต้น มื้อนั้นได้บักหลายดิพี่น้อง มิดอิ่มซิม ซัมติงครัก จมโอ้ยไม่ คักไม่เนี่ย เหียหน่อยเหียห่างบ่ โอ้ ต้องไปบ้านหมองน้ำบุญครับ เดี๋ยวผมยับไป หมองน้ำบุญ บ้านหมองน้ำบุญนี่น้ำบุญเห็นบ่ ปลามันจะหมองน้ำบุญนี่มันจะมาจะมาน้ำบุญ ใส่ปลา หมดที่แล้วก็เดี๋ยวผมง่ายๆอยู่นี่ละ ใหญ่จังเลย อันเที่ยหน้าก็ขาด พี่น้องเอ้ย ชีวิตเกษตรกร หาลังหมื่น ทุ่งหน้านี่บ่มีหอนน้ำ แต่หาลังหมื่นนี่ จักน้ำมาแต่ไส น้ำไหล วันนี้ผมจะเฮ็ดแบบ ผมจะยืนทั้งปีแล้วบันเด้อ ทั้งต้นไม้บ้าน นี่ ผมยืนต้นไม้แล้วบัน นี่ ผมจะบ้านไปนี้ นี่เห็นลงไปนี้ มาเบิ่งสิได้บ่ มื้อนั้นคือได้คักได้เนี่ยแต่ หาบขึ้นมื้อนั้นหาบขึ้น มื้อนี้คือบ่มีป่า มีป่าบ่ทันมา คือก็เจ้ากัดเอาตั้งแต่ สันติ ในความคิดผม มันเอาเมียบ่ได้เนาะ ป่า ฮะ นี่ละหมองน้ำวนนี่ละ จวด นี่ น้ำมันจะหมุนวนออกมา เสียเท่า เสียเท่าไปนี่ เอาคนนี้ละพี่น้อง จวดฟาดบึ้ม ตุ๊บตับ ตำแล้ว ของหยังล่ะบัดนี้ ต่อบ่ ต่อไม่บ่ ต่อไม่บ่ โอ้ มื้อนั้นว่ามันบ่มีหม่องไว้แล้วป่า มื้อนี้คือมีพ่อโต แม่นแนวใดตัวนี้ แสดงปลาบ่ทันขึ้นเด้อพี่น้อง ปลาบ่ทันขึ้น มิดอิ่มซิม บ่คือละ มื้อนี้ เบิ่งดู ยับไปฝุ่นหน่อย ยับไปครับ ยับไปฝุ่น ต้นไม้ข้างหน้า หาดู หาไปเรื่อยตัว ปลามันขึ้น เอาหยังมาขึ้น มันก็ยับขึ้น มันบ่ล่ะ ว่า ไปตะบกหอย ตะบกหอยนี่เอานี่เลย จวดลงนี่ หมองน้ำนี่ ป่าบนซ้อยอยู่นี่บ่ สาบปราบอยู่นี่ การห่างแหก็เขาก็ คอยครับแหก็จะแหที่เนี่ยแหห่างแงหน่อยครับแหหาเส้นเนาะแหปืนนี่4 เส้นครับ จะหาซื้อแหอัน แหเอ็นจักผืนอยู่ดอก เมื่อวาน แหเอ็นจัก3 เส้น พอได้อยู่ได้กินอยู่ดิ ไปบ้านน้ำห้วยน้ำหนอง แหเอ็น นี่ อู้ ลึกปะนี่ โอ้นี่อันตรายอยู่ดิ มา ทุย หักไม่ มันหมานเด้อ จวดนี่บ่บ้านเหียแตกบ่เจ้าว่า บ่กินซ้ำนี่เจ้าสิกินซ้ำได้ มาบ้านนี้ เอาขึ้นมา เล่งไปพุ่น มาเลย โอ้ปีนี้เขาคนก็งามอยู่ดิ โอ้ ทำ แล้ว ทำแล้ว เม็ดอิมซิมบอลมีบ่ตัวครับ ปูเอ้ยปู ได้ปูตัวหนึงครับ เห็นบ่ น้ำไหลไปไหนก็ยังมามีปูอยู่โอ้ เนาะ พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน เบิ่งเฮา เฮ็ดหยังกินปูนี่ ปนบ่ หนานี่มันว่ากินปูนะ <laughs> เนาะ ปูตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาให้เบิ่ง พันอีหยังกัดมือผม นี่ครับปู ปูหน่อยนี่มือ ปูครับเห็นบ่ ปูตัวแม่ครับนี่ ปล่อยมันไปตามธรรมชาตินะครับผม เอา กะ นี่แหละวิถีชีวิต บ้านเฮานะครับเนาะ สู้กันไปเฮ็ดกันไปบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน เบิ่งเขาเบิ่งน้ำกะ เขานะงามกะงามอยู่ กะธรรมชาติสร้างสรรค์อยู่ น้ำก็เริ่มสิเต็มแล้วเต็มไร่เต็มหนอง การหาปลาก็คืองานอดิเรกของผมชาวประมง ก็หาอยู่หากินไป สู้ๆกันไป นี่ละมันเป็นจังซี่ละวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะผู้อยู่ในเมืองก็สู่ในรูปแบบอีกหนึ่ง เฮาอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็สู่ในวิถีมิติอีกมิติหนึ่งเนาะครับเนาะ สู่คนละมิติ มิติไผมิติมัน เพิ่นพาเฮ็ดแนวหนึ่งเฮาก็เฮ็ดแนวหนึ่ง มันก็เป็นความ เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อ ถนัดไหมถนัดมันบ่ เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสำเร็จครับผม สวัสดีครับ